สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับการแพทย์ 8 นาที เย้ นะฮะการแพทย์ 8 นาทีครั้งนี้เลขสวยนะ 567 นะครับ 567 แล้วครับผมประจำวันนี้วันที่ 31 พฤษภาคม 2563 นะครับ วันงดสูบบุหรี่โลกนะครับ ท่านใด รู้จักคนสูบบุหรี่ก็บอกให้เขางดสูบบุหรี่นะครับ โอเค วันนี้เป็นวันตอบคำถามประจำสัปดาห์นะฮะ ตอนนี้เราเทสกันมาประมาณสักเดือนหนึ่งแล้ว ว่าถ้าไม่ ประชาสัมพันธ์ก่อนว่ามี วันนี้เป็นวันตอบคำถามนะจะมีคนถามมาไหมนะครับ วันนี้เรามาลองเปิดดูนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยก็มี ไปทำการบ้านมาด้วยนะครับนะไปค้นข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับของท่านที่ถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วที่หมอตอบไม่ได้นะครับ ก็ไปค้นมาให้แล้วนะครับ โอเค ขออนุญาตตอบคำถามของสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะ ก็คือเรื่องของว่า เป็นมีประจำเดือนแล้วจะมีจ้ำเลือดนะครับ เป็นอะไรไหมนะครับ ไปค้นรายงานมาเฮ้ยมีเขาเรียกว่าเป็น cyclic thrombocytopenia คือเกล็ดเลือดต่ำเป็นพักๆมีนะฮะโอ้โหแต่ว่า พบได้ยากมากเลยนะครับ ถามในกรณีนี้ทำยังไงนะฮะ หมอคิดว่าช่วงที่มีจ้ำเลือดออกเนี่ยให้มาเจาะเลือดนะครับ ให้มาเจาะเลือดแล้วดูซิว่าเป็นจริงหรือเปล่า เกล็ดเลือดต่ำจริงไหม ถ้าเกล็ดเลือดต่ำจริงก็จะมีแนวทางการรักษาไป จะให้สเตียรอยด์หรือจะทำอะไรกันก็ว่ากันไป แต่ว่า ต้องตรวจควรตรวจแล้วกันนะมันต้องเดี๋ยวจะเยอะเกินไปใช้คำว่าควรตรวจแล้วกันนะครับผมเนาะอันนี้ก็ตอบคำถามนะครับ โอเค โอ้ มีอีกท่านหนึ่งนะฮะหมอ ช่วงนี้นะฮะรอผ่าตัดเนาะเป็นช็อกโกแลตซีสนะฮะรอผ่าตัดอยู่ ถามว่ากินยาแล้วเวียนหัวนอนไม่หลับกินยาคุมแบบธรรมดาเนี่ยเวียนหัวนอนไม่หลับ มียาตัวอื่นแนะนำไหมตัวนี้ทานได้นะตัวที่ส่งรูปมาให้หมอเนี่ย ทานตัวนี้เลยนะครับ จะเป็นฮอร์โมนโปรเจสตินตัวเดียวก็โอเคนะฮะทานได้นะครับ ส่งคำตอบไปด้วยนะฮะ โอเค นะครับคืออย่างนี้ฮอร์โมนส่วนใหญ่ที่หมอให้ไปเนี่ยนะครับจะเป็นฮอร์โมนชนิดฮอร์โมนรวมเนาะคือบางท่านเนี่ยอาจจะกินแล้วอาจจะมีอาการคลื่นไส้วิงเวียนได้นะครับก็เปลี่ยนยาครับแล้วก็เปลี่ยนยา เป็นฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งที่กลุ่มโปรเจสตินอย่างเดียวนะครับซึ่งข้อดีก็คือจะไม่มีอาการเวียนหัวนะหรือว่าเวียนน้อยหน่อยแต่ข้อเสียก็อาจจะมีเรื่องของเลือดออกกระปิดกระปอยได้บ้างนะครับนะแต่ว่าเปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้เนาะดีกว่าไม่ได้กินยาอะไรเลยเนาะระหว่างรอ เนี่ยนะฮะขออนุญาตเนาะ ท่านต่อไปนะครับถามว่า ดูคลิปเกี่ยวกับเรื่องของตกขาวอยากปรึกษาเรื่องของตกขาวนะครับก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาอย่างในคลิปเลยตกขาวมีกลิ่นคาวนะครับเป็นเหมือนแป้งเปียกนะคันบริเวณปากช่องคลอดนะครับหลังจากนั้นหายไปแล้วก็ได้ยาฆ่าเชื้อมาทานนะครับอาการดังกล่าวหายไป มีอาการคือตกขาวเยอะมากกว่า1 cc ใน24ชั่วโมงนะมีสี ขาวขุ่นคล้ายนมมีกลิ่นเปรี้ยวๆเค็มๆนะฮะ นะครับ ตกขาวจะไหลมักจะหน่วงๆที่ท้องนะครับ ผิดปกติหรือเปล่านะครับถามหมอเนี่ยคือถ้าตกขาวมีกลิ่นเปรี้ยวๆเค็มๆแล้วก็มี สีขาวขุ่นคล้ายนมเนี่ยนะครับ นมบูดด้วยนะนมบูดเนี่ยนะครับ ก้อนออกมาด้วยบางทีเหมือนกับโยเกิร์ตนะครับนะ เหมือนภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า cottage cheese นะครับ ผิดปกตินะฮะส่วนใหญ่เป็นเชื้อรานะครับก็ ถามว่าไม่ทำการรักษาได้ไหมไม่ทำการรักษาก็ได้นะเพราะว่าพวกนี้หายไปได้เองเหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามีอาการเยอะหมอก็แนะนำควรจะมาทำการรักษานะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือ ควรจะหาตัวกระตุ้นเนาะว่าทำไมถึงมีอาการนี้นะครับ หลายๆ ครั้งเนี่ยเราแบบชอบกินยาฆ่าเชื้อเนาะรักษาสิวเนี่ยนะครับก็จะทำให้ มีตกขาวเป็นเชื้อราได้นะครับบางคนมีภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีนะบางคนมีเป็นเบาหวานนะบางคนเป็น SLE คือโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับ ก็ทำให้สมดุลในช่องคลอดเสียไปแล้วก็กลับมามีตกขาวได้แบบนี้นะครับเป็นบ่อยๆนะบางคนก็น้ำหนักตัวเยอะนะครับเพราะฉะนั้นต้องไปหาก่อนว่าตัวเองมีอะไรที่เป็นความเสี่ยงทำให้เกิดอาการพวกนี้หรือเปล่านะครับก็ต้องหลีกเลี่ยงนะก็ต้องหลีกเลี่ยง อันที่สองไม่ควรใช้ยาทานเองเพราะว่า ประวัติอย่างเดียวอาจจะไม่พอนะครับอาจจะจำเป็นต้องตรวจร่างกายใส่ตัวปากเป็ดไปดูเป็นยังไงบ้างนะครับนะเหมือนลักษณะเชื้อราหรือเปล่าเพราะลักษณะของเชื้อราก็ จะมีลักษณะจำเพาะนะครับบางกรณีก็จะต้อง ส่องดูในกล้องจุลทรรศน์ด้วยนะครับว่าเห็นอะไรบ้างเนาะนะครับหมอแนะนำให้มาตรวจนะครับให้มาตรวจเนาะตรวจใกล้บ้านก็ได้นะครับ มีประจำเดือนแล้วหลุดออกมาเป็นแบบนี้นะครับส่งรูปมาให้ดูนะฮะ อยากรู้ว่าแท้งไหมโหแค่นี้ไม่พอจริงฮะ คือจะบอกว่ารูปบางทีที่ส่งมาเนี่ยนะ หมอต้องตรวจ เรียกว่าตรวจทางพยาธิวิทยานะครับนะ เอาชิ้นเนื้อไปตรวจดูนะครับเขาจะมีลักษณะ ต้องทำหลายอย่างมีกระบวนการเยอะนะครับดูด้วยตาเปล่าบอกไม่ได้นะครับดูด้วยตาเปล่าบอกไม่ได้เลยเนาะ หลุดมาแล้วเนี่ย หมอแนะนำก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกทีได้นะครับเอาชิ้นเนื้อไปตรวจดูนะครับ จะได้วางแผนถูกคืออะไรเช่นสมมุติว่าเรามีประวัติเคยแท้งเราจะได้ครั้งหน้าสมมุติครั้งหน้าตั้งครรภ์นะ แล้วได้รู้บอกคุณหมอเขาได้ว่าเราเคยมีประวัติแท้งบุตรมาก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะก็ควรจะตรวจให้รู้นะครับผม ท่านนี้ถามว่าเกี่ยวกับเรื่องมาตรวจเนาะ นะครับก็มาตรวจ โอเคอันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะฮะคือ มาถึงวันนัดและกันถึงวันนัดกับหมอเนี่ยแต่ช่วงนั้นเนี่ยจะไปต่างจังหวัดอาจจะทำยังไงดีจะไปตรวจที่ต่างจังหวัดไหมหรือว่าจะเว้นมาตรวจหรือว่าจะเลื่อนนัดแล้วค่อยมาตรวจกับหมอนะครับ โดยส่วนตัวนะหมอคิดว่าขึ้นอยู่กับอาการของเราเป็นยังไงนะครับถ้าเป็นครรภ์ความเสี่ยงสูงนะครับหมอว่าอาจจะต้องไปตรวจใกล้บ้าน นะครับสักครั้งหนึ่งเช่นสมมุติหมอนั้นมาดูความดันหมอนั้นมาดูเรื่องเบาหวานคือพวกนี้ค่อนข้างจำเป็นนะครับ แล้วถ้ากลับบ้านไปเนี่ยต้องเลื่อนนัดเป็นเดือนอย่างเงี้ยหมอคิดว่า ไปตรวจใกล้บ้านก่อนเถอะนะครับนะไปหาความเสี่ยงก่อนใกล้บ้านจะได้ทำการรักษาถูกนะครับแต่ถ้าสมมุติเป็นเคสที่ความเสี่ยงต่ำนะครับก็ไม่เป็นไรอาจจะรอได้ เลทประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยหมอโอเคนะครับนะในบางเคส ที่ไม่มีความเสี่ยงนะครับผม น่าสนใจน่าสนใจเป็นคำถามที่ นานๆเจอทีเนาะแต่ก็ไม่เคยพูดนะครับว่าเลื่อนนัดหมอได้ไหมเนาะ ถามเรื่องแฝดน้ำ เดี๋ยวหมอขอไปกดอ่านก่อนนะครับแฝดน้ำ คืออะไรเนาะ นะครับเดี๋ยวไปหาคำตอบมาให้นะ แล้วก็มีคนส่งข้อความมา เยอะทีเดียวนะฮะว่าตอนนี้ผ่าตัดได้หรือยังนะฮะ ยังผ่าตัด2กล้องไม่ได้นะครับผม ยังกลัวโควิดอยู่นะครับ <laughs> ก็เดือนหน้าน่าจะได้นะฮะน่าจะดีขึ้นนะครับ โอเค มีปัญหาท่านนี้นะมีปัญหาคันที่แผลผ่าตัดคลอดนะครับเป็นยังไงดี ทำยังไงดีนะครับต้องบอกว่าในคนที่ผ่าตัดคลอดบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องคันยิบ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 ที่แผลได้นะครับเหตุผลเพราะว่า เส้นประสาทนะครับเส้นประสาทรับความรู้สึกเล็กๆเนี่ยที่บริเวณแผลเนี่ยโดนมีดตัดไปฟึบนะครับ ก็จะคันยุบยิบยุบยิบยุบยิบบางคนถ้าเป็นเยอะหน่อยก็อาจจะมีอาการเจ็บนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ไม่ได้ให้ทำไม่ได้มีการรักษาอะไรนะครับไม่ได้มีการรักษาอะไรการให้วิตามินก็บวกลบนะว่าจะช่วยหรือไม่ช่วยนะครับโดยส่วนตัวแล้วกัน ก็ไม่ได้ให้วิตามินอะไรนะคือ อธิบายนะครับให้เข้าใจว่าในคนที่เคยผ่าตัดเนี่ยพวกนี้เนี่ยจะคันยุบยิบยุบยิบยุบยิบได้นะครับบางคนเจ็บแป๊บๆได้นะครับพวกนี้พอเวลาผ่านไปอาการก็จะดีขึ้นนะครับแต่ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่บางคนใช้เวลาเป็นปีท่านที่ส่ง inbox มาวันนี้เนี่ย6 เดือนแล้วยังมีอาการอยู่ ใจหมอก็ให้รอฮะพวกนี้จะค่อยๆดีขึ้นนะฮะจะค่อยๆดีขึ้น นะครับ ข้อมูลล่าสุดนะคือวิตามินไม่ช่วยนะครับเดี๋ยวหมอจะไปดูอีกทีเนาะเป็นการบ้านของหมอเองนะครับ ว่ามี แนวทางปฏิบัติอย่างอื่นหรือเปล่านะครับผม โอเค ท่านต่อมานะเคยผ่าตัดปีกมดลูกนะเมื่อ6 ปีที่แล้วนะครับท้องนอกมดลูก โอ้โห มาปีนี้ท้องนอกมดลูกอีกครั้งนะฮะ ถามว่า ถ้าตัดปีกมดลูกไปแล้ว2ข้างนะครับหรือถ้าตัดท่อนำไข่แล้ว2ข้าง ประจำเดือนยังมีอยู่ไหมนะครับทำไมประจำเดือนยังมีอยู่นะครับ อย่างแรกคือประจำเดือนยังมีอยู่นะครับเพราะว่าประจำเดือน ออกจากมดลูกนะออกจากมดลูกนะครับไม่เกี่ยวอะไรกับท่อนำไข่นะครับมีเมนได้นะครับผม อันที่2อยากมีลูกนะครับจะมีโอกาสมีลูกได้ไหมมีได้นะฮะแต่ต้องไปทำเด็กหลอดแก้วเพราะเราไม่เหลือท่อนำไข่แล้วนะฮะปกติเวลาปฏิสนธิเนี่ย เขาจะปฏิสนธิกันที่ท่อนำไข่เนาะแต่ตอนนี้เราไม่มีท่อนำไข่แล้วทั้งสองข้างนะครับก็ต้องไปทำเด็กหลอดแก้วนะครับ คือเอาเซลล์ไข่มาผสมกับเซลล์อสุจิ ในหลอดแก้วแล้วค่อยย้ายกลับเข้าไปในโพรงมดลูกนะครับที่เรามีโอกาสมีได้เพราะเรายังมีมดลูกอยู่นะครับนะยังมีโอกาสนะครับผมแต่ว่าท้องเองไม่ได้เนาะโอเค ท่านต่อมานะครับ โอ้เป็นการบ้านให้หมอแล้วกันนะ ครับ อาการผู้ชายแพ้ท้องแทนภรรยาเนี่ย หมอเคยอ่านเมื่อนานมากแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องขอไปรีวิวแล้วกันนะครับเดี๋ยวตอบผิดนะเดี๋ยวตอบผิด ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะ ขอไปดูก่อนนะครับผม ดีฮะดีเป็นคำถามที่ประเทืองปัญญาดีครับ โอเคมีท่านใด โอ้เยอะเลยนะฮะคุณชายก้นครัวสวัสดีครับ คุณกุลนิพาสวัสดีครับ มาทันไลฟ์สดนะฮะ <laughs> บอกว่า ปกติหน้าเต็มจอมากนะครับ วันนี้ชัดเจนดีก็ประมาณนี้นะฮะดูไกลๆเนาะโอเคขอบคุณมากฮะหมอจะได้เซตไว้นะประมาณนี้ จากระยองนะครับ มีโอกาสหมอจะไปทานทุเรียนระยองเนาะมีคนชวนไปหลายทีแล้วนะครับยังไม่ได้ไปเลยนะครับ โควิดหายอาจจะเดินสายบรรยายนะฮะ จริงๆปีนี้เนี่ยต้องไป นครสวรรค์เชียงราย ยะลาสมุทรปราการ ปทุมธานี นะครับ ตอนนี้ cancel หมดเลยนะฮะยัง cancel หมดเลย ต่างประเทศ ก็ cancel หมดเลยฮะแต่ว่าถ้าโควิดดีขึ้น น่าจะได้ไปใกล้ๆก่อนเนี่ย ในเขตภาคตะวันออกเนี่ยเพราะเราอยู่ใกล้กันนะเขตสุขภาพที่6เนี่ยนะครับน่าจะมีโอกาสได้ไปนะครับผม คุณจิรพรสวัสดีครับคุณสุรีพรสวัสดีค่ะ คุณหมอคะตรวจน้ำตาล142เยอะไหมก็ ต้องดูว่าเทสแบบไหนนะครับแล้วก็เป็นค่าน้ำตาลก่อนอาหารหรือหลังอาหาร นะครับ ถ้าเป็นการตรวจน้ำตาลแบบกินน้ำตาลด้วยนะหมอว่าเยอะไปหน่อยนะครับเนาะเยอะไปอาจจะต้อง ทำการตรวจนะครับทำการตรวจต่อเนาะค่าปกติ140อ่ะ โอเคนะฮะเป็นมะเร็งเต้านมเนาะ กินยาต้านอย่างเดียวนะครับมีวิธีป้องกันอะไรบ้างนอกจากใส่ถุงยางอ๋อใช้ห่วงคุมกำเนิดครับคือเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยจะมีข้อห้ามนะในการให้ฮอร์โมนนะครับเพราะฉะนั้นต้อง คุมกำเนิดแบบที่ไม่มีฮอร์โมนก็เช่นใส่ห่วงคุมกำเนิดเป็นต้นเนาะนะครับ ห่วงหนึ่งอยู่ได้ 5-10 ปีเนี่ยนะครับลองไปใส่กันได้เลยนะ ผ่าตัดสองกล้องเยื่อบุโพรงมดลูก ได้3เดือนกว่านะกลับมาปวดท้องน้อยข้างขวามีเวลามีประจำเดือนปวดท้องน้อยมากนะครับ อาการแบบนี้กลับมาเป็นซ้ำใช่ไหมครับคุณหมอ มีโอกาสนะครับบางคนหมอเคยเจอก็กลับเป็นซ้ำได้เร็วมากจริงๆนะครับอาจจะต้องมาตรวจเนาะอาจจะต้องไปตรวจกับคุณหมอที่ผ่าตัดนะครับหรือถ้าหมอเป็นคน ผ่าเองก็ กลับมาตรวจได้เลยนะครับผมโอเค โอเคนะครับ ต้องเดินทางไปต่างจังหวัด 4-5 ชั่วโมงโดยรถส่วนตัว 3-6 สัปดาห์บวกนะครับ หมอเห็นว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับหมอเห็นว่าไม่ควรไปครับอยู่บ้านเถอะนะครับ 3-6 สัปดาห์ก็ มีอาการเจ็บท้องคลอดก่อนกำหนดได้นะฮะอยู่บ้านดีกว่านะฮะ 3-6 สัปดาห์อย่าเดินทางเลยไกลด้วยนะตั้ง 4-5 ชั่วโมงนะ คุณฮานาฟีสวัสดีครับเนี่ยเดี๋ยวหมอจะ ไปค้นการบ้านมานะครับ โอเคคุณกุณนิพาถามว่าปรึกษาคุณหมอเรื่องภาวะมีบุตรยากมีสิทธิประกันสังคมมีค่าใช้จ่ายไหมมีนะครับเพราะว่า ตอนนี้ณปัจจุบันนี้เนี่ย สิทธิประกันสังคมยังใช้ ในการรักษาเรื่องภาวะมีบุตรยากไม่ได้นะครับไม่ได้ กำลังผลักดันดึงอยู่นะครับหวังว่าจะได้เร็วๆนี้นะครับหวังว่าจะมีข่าวดีสำหรับคนไทยทุกคนนะครับผม โอเค โอ้วันนี้ใช้เวลาไม่นานนะฮะประมาณสัก16นาทีเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็ ถือว่าก็ยังมีท่านที่ส่งคำถามมานะครับทั้งที่เราไม่ค่อยได้ประชาสัมพันธ์เลยนะครับ ก็ เพราะฉะนั้นก็จะยังมีการตอบคำถามประจำสัปดาห์อยู่นะครับผม โอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกทีนะครับที่อยู่ด้วยกันวันนี้เนาะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับรบกวนท่านใดเพิ่งเคยได้รู้จักกันนะครับยังไม่ได้ subscribe YouTube นะครับ รบกวน subscribe YouTube นะครับแล้วก็ถ้าคิดว่าคำถามตรงใจ นะครับ เพื่อนๆเราพี่เราแม่เราน้องเราเคยมีอาการเช่นเดียวกันก็แชร์ไปให้ถึงเขานะครับผม โอเคแล้วยังไงพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับการแพทย์8นาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผม สวัสดีครับ